สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบ notification เลยนะครับ หรือตัว pop-up นะครับสำหรับใน Google Chrome ปัจจุบันเวลาเพื่อนๆเปิดตัว Google Chrome ขึ้นมาแล้วก็ท่องเว็บต่างๆนะครับ ในส่วนนี้เคยสังเกตไหมครับว่ามันชอบมี pop-up ด้านขวา มุมขวาไม่ว่าจะมาจาก Facebook หรือว่าเว็บข่าวต่างๆ ที่เราไปเผลอกด allow เอาไว้นะครับ หรืออนุญาตให้มันทำการ pop up แล้วบางคนเพื่อนๆอาจจะเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ไปนู่นนี่นั่นแล้วมันเกิดตรงที่ว่ามัน เกิดอาการประมาณว่าเริ่ม หัวเสียนะครับ กับการที่ชอบมี notification อยู่ดีๆก็มีเด้งขึ้นมานะครับว่าเด้งเป็นอย่างเด้ง pop up รัวๆ หรือเข้า Facebook แล้วเด้ง pop up นะครับ ถามว่าวิธีการแก้นั้นทำอย่างไรเรามาดูกัน ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการเปิดไปที่ Google Chrome ขึ้นมานะครับ เมื่อทำการเปิดมาเรียบร้อยให้ไปเมนูด้านขวาบนจากนั้นคลิกไปตัว Launch Control 1 ที แล้วก็กดไปที่ปุ่ม Setting เมื่อเข้าไปที่ปุ่ม Setting มาเรียบร้อยนะครับ ช่อง Search Setting ให้เราพิมพ์คำว่า pop นะครับ pop ขีดนะครับ ขีดกลางแล้วก็ up pop up นะครับ pop ขีด up นะครับ ในส่วนนี้มันจะเห็นคำว่า Site Setting เมื่อทำการเลือก Site Setting มาเรียบร้อยนะครับ เราทำการเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมามันจะเห็นคำว่า pop up and redirect ให้เราคลิกไป 1 ที เมื่อเราคลิกไป 1 ทีนะครับ ในส่วนนี้ก็ดูเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะทำการปิดหมดเลยหรือเปล่า ถ้าทำการปิดหมดก็เลยก็เลือก option อันล่าง แต่ถ้าเปิดเป็นบางเว็บไซต์ก็เลือกด้านบน แล้วก็มันจะมีเว็บ นะครับ not allow ก็คือไม่ allow นะครับ ก็คือไม่ให้มีแจ้ง notification แต่ถ้า เพื่อนๆอยากให้มี send pop up เว็บไหนเพื่อนๆก็มันก็จะมี list อยู่ตรงนี้นะครับผม หรือว่าจะทำการ add ลงไปก็ได้สำหรับผมเองผมรำคาญที่มันชอบมีเด้ง pop up ผมก็ทำการปิดตรงนี้นะครับ ปิดอันล่างก็คือเลือก don't allow site นะครับ to pop up จากนั้นถ้ามี ในส่วนของคำว่า allow อยู่ list ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำการกด ไอตัวไข่ปลา 3 จุดนะครับทำการลบทุกไซต์ออกเลยทำการลบทุกเว็บไซต์ออกจากตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้ในส่วนของด้าน allow แล้วก็เลือกเป็นด้านบน ผมแนะนำแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าบางทีเราใช้ Facebook หรือว่าเข้าเว็บข่าวสารบางทีมันชอบเด้ง pop up ขึ้นมาให้เพื่อนๆทำการกดบางทีเผลอไปกด allow แล้วมันก็จะมี send เป็น pop up มาเรื่อยๆนะครับ บางทีเราก็รำคาญเนาะกับการใช้ตัว หน้าเว็บไซต์นะครับในการท่องเว็บต่างๆนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการใช้ Google Chrome ไม่ให้เพื่อนๆทำรำคาญนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ